นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม
คุณว่าเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครในอนาคตของค่ายกันตนานะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างในปีพ.ศ. 2562 นะครับก็มีทั้งละครบู๊ละครผีละครดราม่านะครับผมก็มีหลายๆแนวนะฮะให้เราได้ดูกันนะต้องบอกก่อนว่าละครของกันตนาเนี่ยเขาผลิตให้กับหลายๆช่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่อง3ช่อง7นะครับหรือว่าช่องต่างๆนะครับแล้วแต่ว่าเขาจะลงที่ไหนนะเพราะว่าเขาก็แบบว่าไม่ได้แบบว่าผลิตในแบบช่องเดียวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยกันตนาเนี่ยก็จะผลิตให้กับช่อง5ด้วยจะผลิตให้กับช่อง7ด้วยแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไปผลิตในช่อง3ได้แล้วนะครับเพราะว่ามีบริษัทที่แบบว่าบริษัทที่แยกเครือออกไปผลิตนะครับแต่ก็ยังอยู่ในเครือกันตนาอยู่นะก็มีหลายๆบริษัทนะครับผมจะพูดถึงหนังที่แบบว่าได้ดูกันในปีหน้านะครับผมแล้วก็เป็นในเครือของกันตนานะมีหลายๆบริษัทจะพูดถึงรวมๆไปเลยนะครับมาพูดถึงเรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนั่นคือละครแนวผีนะครับผมแฟนตาซีสยองขวัญนะเรื่องตุ๊กตาผีนั่นเองนะครับ เรื่องตุ๊กตาผีเนี่ยในต้นปีเนี่ยเราจะได้ดูกันเลยนะฮะนั่นก็คือวันที่7มกราคมนะครับผมปี 2562 เนี่ยออกอากาศในวันจันทร์และอังคารนะครับผมทางช่อง3นั่นเองนะครับผลิตโดยบริษัทกันตนาเอเวอลูชั่นนะครับผม นักแสดงนำนะครับผมนั่นคือจักรจันทร์อคับสิรินะครับผมชายชาตยาวดมนะครับท็อปจรณแล้วก็ออมสุชานั่นเองนะครับพระนางก็คือท็อปจรณแล้วก็ออมสุชานั่นเองส่วนจักรจันทร์เนี่ยเขาจะตายกลายเป็นผีแล้วก็มาสิงอยู่ในตุ๊กตานะครับผมที่อยู่กับลูกสาวของตัวเองเนี่ยแล้วก็คอยปกป้องลูกสาวนะครับผมจากพวกคนร้ายนั่นเองนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องผีๆนะเป็นพล็อตเรื่องที่แบบว่าเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละโอเคครับเรื่องต่อไปครับเรื่องนี้เป็นละครบู๊ครับผมเคยทำคลิปพูดไปแล้วนะเรื่องนี้นะครับเรื่องพัชรมนตานั่นเองนั่นก็คือละครแนวบู๊แฟนตาซีสยองขวัญนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเพชรนะครับผมที่เขาตามหากันมันมีอาถรรพ์นะครับเรื่องนี้นะครับพล็อตเรื่องเก่านะครับผมนั่นก็คือเรื่อง แมวตาเพชรนั่นเองนะครับ พระนางนะครับผมนั่นก็คือพี่เวียศุกลวัฒน์นะครับผมประกบคู่กับโมเมลดานะครับแล้วก็สมทบด้วยฮาน่าลีวิทนะครับผมแล้วก็พี่น้ำระพีพัฒน์นั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องตามหาเพชรนะครับผมเป็นแบบว่าเพชรที่เกี่ยวข้องกับตัวนางเอกเนี่ยแล้วมีพวกคนร้ายนะครับผมพยายามตามแย่งชิงนะครับแล้วก็ด้วยอาถรรพ์ของเพชรเนี่ยก็ทำให้พวกคนร้ายเนี่ยตายไปนะครับผมเรื่องนี้ต้องมีการบุกป่าฝ่าดงนะครับผมหาคำตอบหาเกี่ยวกับเรื่องเพชรอะไรอย่างนี้นะก็มีแบบว่าบู๊มีอะไรให้ดูด้วยนะครับเรื่องนี้ก็น่าติดตามเพราะว่าพระนางเนี่ยก็น่าติดตามนะพี่ทั้งพี่เวียแล้วก็ทั้งโบเมลดานะครับโอเคเคมีนี่เข้ากันมากๆเลยโอเคครับเรื่องพัชรมนตาเนี่ยรอออกอากาศนะครับผมของทางช่อง7นะยังไม่ได้บอกว่าออกอากาศเมื่อไหร่นะครับโอเคครับเรื่องต่อไปครับผมเรื่องเรือมนุษย์นั่นเองเรือมนุษย์เนี่ยออกอากาศของทางช่อง7สีนะครับผมยังไม่มีกำหนด on air นะครับน่าจะกำลังถ่ายทำอยู่เป็นละครแนวดราม่าครับเรื่องนี้ก็นำแสดงโดย นุสบานะครับผมพี่อ๋อมอรรถพันธ์นะครับประกบคู่กับเกรซกาญจน์เกล้านั่นเองเรือมนุษย์เนี่ยเรื่องนี้พล็อตเรื่องเก่าเนี่ยผมจำไม่ได้นะ <laughs> รู้สึกว่าน่าจะเก่ามากๆเลยผมอาจจะไม่เคยดูนะฮะเป็นละครแนวดราม่าแล้วกันนะครับพูดสั้นๆแค่นี้แล้วกันเรื่องต่อไปครับผมเรื่องปะการังสีดำเรื่องนี้คุ้นไหมเรื่องนี้เหมือนตอนเด็กๆเราเคยได้ยินแล้วเป็นละครผีนะครับเป็นละครแบบออกแนวแบบผีๆหน่อยนะเป็นละครแนวแฟนตาซีสยองขวัญนะครับบริษัทที่ผลิตนั่นก็คือกันตนาเอเวอลูชั่นจำกัดนะครับออกอากาศของทางช่อง3นะครับผมอันนี้ก็รอออกอากาศนะครับผมพระเอกก็คือแฟร์กันดลนะครับผมประกบคู่กับรัตนภักดิ์นะครับ โอเคครับรู้สึกว่า นางเอกเนี่ยจะเป็นนางเอกใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่พระเอกเนี่ยเราเคยเห็นผลงานของเขาในหลายๆเรื่องแล้วนะครับโอเคปากกาดำสีดำเนี่ยจะเป็นพล็อตเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีนะจะเป็นเกี่ยวกับผีนะฮะแล้วก็แบบจำเท่าที่จำได้เนี่ยผีมันจะแบบน่ากลัวแต่รู้สึกว่าภาคเก่าเนี่ยออกอากาศของทางช่อง7นะแต่ว่าผีเนี่ยกลัวน้ำครับรู้สึกตลกดีเหมือนกันนะอ่ะถ้าใครเคยดูนะฮะในเวอร์ชันเก่าในปีพ.ศ. 2539อ่ะผีจะแบบรู้สึกผีจะกลัวน้ำนะครับผีแบบ ถูกจับโยนลงไปในอ่าง <laughs> แล้วก็เปิดน้ำผีแม่งตายเฉยเลยงงเลยนะฮะอ่ะโอเคเวอร์ชันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับโอเคครับเรื่องต่อไปครับผมพรายสังคริตครับพรายสังคริตเนี่ยเรื่องนี้ผมเห็นโปสเตอร์แล้วแบบเฮ้ยรู้สึกว่าน่าดูอ่ะเป็นเรื่องที่แบบน่าดูเป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับออกอากาศของทางช่อง7สีนะบริษัทมุมใหม่จำกัดเป็นผู้ผลิตนะครับผมนี่ในเครือกันตนานี่แหละนะครับพระนางของเราก็คือแบงค์อาทิตย์ประกบคู่กับพิมพ์พิมประภานะครับแล้วก็ได้พี่สอนรามเทพพิทักษ์นะครับผมมาสมทบพี่โน้ตวัชรบูลนะครับผมมาเล่นด้วยนะในเรื่องนี้นะโอเคครับก็เป็นอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับแบบว่า เกี่ยวกับผีอ่ะมีแบบว่าอาถรรพ์เกี่ยวกับดนตรีไทยนะอันนี้ผมยังไม่ได้ไปอ่านเรื่องย่อนะแต่ว่าเรื่องนี้ดูจากบ้านนักแสดงดูจากพล็อตเรื่องแล้วแบบรู้สึกว่าน่าติดตามนะครับเรื่องนี้อ่ะโอเคถ้ามีโอกาสก็คงได้พูดถึงกันนะแต่ผมไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องผีเท่าไหร่ไงโอเคครับเรื่องต่อไปครับเรื่องต่อไปชื่อเรื่องว่าทิวาซ่อนดาวนะครับทิวาซ่อนดาวเนี่ยรู้สึกว่ากำลัง fitting นะพวกเสื้อผ้าไม่รู้ว่ากำลังถ่ายทำอยู่หรือเปล่านะฮะในช่วงนี้นะครับออกอากาศของทางช่อง3ครับเป็นละครแนวโรแมนติกผจญภัยนะครับบริษัทที่ผลิตคือบริษัทกันตนาเอเวอลูชั่นจำกัดอีกแล้วนะครับผมพระนางก็คือเพื่อนคณินครับผมประกบกับนางเอกนะครับผมซิรินนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าทิวาซ่อนดาวนะเรื่องนี้เป็นแนวผจญภัยแล้วก็โรแมนติกนั่นเองนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเป็นละครบู๊อีกแล้วเป็นของกันตนาทั้งคู่ใช่ไหมแต่ว่า เป็นละครที่พระเอกเนี่ยก็คือพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์เหมือนเดิมนะครับกันตนานี่หยิบพี่เวียมา2เรื่องเลยนะชื่อเรื่องว่ายอดรักนักรบนั่นเองนะครับยอดรักนักรบนะครับผมพระนางคือเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับผมประกบคู่กับสาธิสานั่นเองนะครับเรื่องนี้ออกอากาศทางช่อง7ครับบริษัทที่ผลิตก็คือบริษัทมุมใหม่จำกัดนะครับเรื่องนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าพล็อตเรื่องจริงๆมันเป็นยังไงนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยยังไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้รีเมคนะรู้สึกว่าเรื่องนี้สร้างใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้ามีรีเมคก็ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดขออภัยนะครับก็คือเป็นยอดรักนักรบนะครับยอดรักนี่คืออาจจะแบบว่าถ้าใครได้เห็นนะรูปภาพเนี่ยก็คือพี่เวียเนี่ยถือไมค์อยู่รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะอาจจะปลอมตัวไปเป็นนักร้องที่ใช้ชื่อว่ายอดรักหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วพี่เวียเนี่ยเป็นทหารนะครับนั่นคือนักรบนั่นเองก็คือที่มาของเรื่องยอดรักนักรบนั่นเองนะครับผมแล้วมีคนบอกว่าสาธิสาเนี่ยเป็นหมอในเรื่องนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามีคนบอกมานะครับจากที่ผมทำคลิปละครบูเรื่องนี้นะครับโอเคครับเรื่องต่อไปครับเรื่องสุดท้ายที่มีแผนว่าทำอยู่และกำลังถ่ายทำนะครับนั่นคือเรื่องผมอาถรรพ์นั่นเองนะครับผมอาถรรพ์เป็นละครผีอีกแล้วละครแนวแบบสยองขวัญอีกแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยเคยทำมาแล้วนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันนำมารีเมคนะครับบริษัทที่ผลิตนะครับผมนั่นคือบริษัท D1TV จำกัดนะครับก็ของทางช่อง3นะออกอากาศทางช่อง3นะครับ พระเอกนั่นก็คือมาสุจันยางดิกุลนะครับผมแล้วก็ประกบคู่กับนางเอกนะครับนางเอกของเราก็คือระนิดานะครับผมระนิดาเตสิทธิ์นะครับคนนี้ ระนิดาเตชสิทธิ์เนี่ยคนนี้ก็เคยเห็นผลงานของเขาในหลายๆเรื่องนะครับโอเคก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับผมอาถรรพ์เนี่ยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการที่เอาผมคนอื่นมาใส่หรอเกี่ยวกับวิกผมเหรอเลยผมอาถรรพ์ไปฆ่าคนนะแล้วก็เอาผมเขามาทำวิกเงี้ยเหรออันนี้ไม่เคยดูไงเวอร์ชันเก่าแบบมันเก่าเกินผมเกิดไม่ทันนะครับ โอเคนะครับผมทั้งหมดก็มีเท่านี้นะแต่ว่าก็มีหลายเรื่องที่น่าติดตามนะครับมีละครบู๊ทั้งหมด2เรื่องนั่นเองนั่นก็คือพัชรมนตากับเรื่องยอดรักนักรบนะครับออกอากาศของทางช่อง7ทั้งคู่เลยนะครับผมช่อง7เนี่ยต้องลงบู๊อย่างเดียวแหละช่อง3เนี่ยผีไปยาวๆเลยนะฮะของค่ายกันตนานะโอเคครับนานๆทีเราจะได้พูดถึงค่ายกันตนานะเพราะว่ากันตนาเนี่ยไม่ค่อยได้ทำหนังบู๊ให้ผมได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับโอเควันนี้ก็เลยมาหยิบละครในอนาคตของเขาเนี่ยมาพูดถึงกันนะโอเคข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะที่นี้ด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ
ถ้าเธอนั้นต้องการสิ่งใดที่ต้องการจงบอกมา สุดใจ ถ้าเธอนั้นต้องการจะทำให้ทุกอย่างเพื่อให้เธอ ต่อจากนี้และอีกต่อไป กับความสงสัย ยังคงสงสัย แต่ความจริงของหัวใจ อาจบอกพลาดไป ไม่มีหลักฐานหวาดกลัวหัวใจของเธอ ที่ฉันได้เจอ ไม่เคยเข้าใจ ได้เลยถ้าเธอนั้นต้องการสิ่งใดที่ต้องการจงบอกมา สุดท้ายถ้าเธอนั้นต้องการจะทำให้ทุกอย่างเพื่อให้เธอ จะถอนตัวและหัวใจ ให้ใครและใครคนอื่น แต่ก็ฝืนตัวเองแต่ก็ทำมันไม่ได้ เธอต้องการอะไรแค่บอกมาได้เลยถ้าเธอนั้นต้องการสิ่งใดที่ต้องการจงบอกมา สุดท้ายถ้าเธอนั้นต้องการจะทำให้ทุกอย่างเพื่อให้เธอ รัก